ครับ ดูกันต่อ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ True Fight for Life และ Mr. Fight สัญจร วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดอุดรธานีนะครับผมเอื้อเฟื้อสถานที่โดยวัดทิพย์สันติวันมาพบกับนักสู้ด้านซ้ายมือชื่ออะไรครับ
ชื่อโด้ครับ
โดมาจากไหนครับ
โคราชครับ
โคราชนะ มาเพื่อมาชกเลยเหรอ
ไม่มาทำงาน
ออกมาทำงานอยู่แล้วโอเคขวามือชื่ออะไรครับ
ชื่อหมอนครับ
หมอย
หม่อน
มอน
มาจากอุดรครับ
มาจากอุดรนะเด็กที่นี่
ชัยส่งมา
สอธนันชัยส่งมาหมอนสอธนันชัยหมอนสอธนันชัยเคยชกมวยมาก่อนเปล่าไม่เคยนะเคยชกมาก่อนไหมเราไม่เคยนะเล่นกีฬาไหมเล่นกีฬาไหม
ไม่เคยเล่นเลย
ไม่เล่นเลยนะไม่รู้จักกันด้วย มารู้จักกันในวันนี้นะครับผมมาเจอกันในกติกาอะไร สากลหนึ่งยก3 นาทีห้ามหันหลังให้คู่ต่อสู้นะกระดูกสันหลังนี่สำคัญห้ามโจมตีด้วยไม่โจมตีว่าเพศเห็นแล้วใช่ไหมคู่เมื่อกี้โอเคไปเข้ามุม
ครับคู่ต่อไปนะครับคู่ที่11นะครับ ขนมโด้ครับ กับน้องหมอนครับ3 นาทีครับ3 นาทีจัดให้หนักๆให้มันๆขอเสียงชาวบ้านเลย เอายกแล้ว หนึ่งมาไป ใครเชียร์ใครนะ เชียร์ใครส่งเสียงเลย เอายังได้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  โอเคนะครับ เอายัง ไม่ยังนะ กีฬาลูกผู้ชายนะสู้แล้วนะครับ เป็นเพื่อนกันนะครับ ยกเดียวใส่เต็มที่นะครับ3 นาทีครับ เอาให้มันครับ ชกเลย เอาเลย เอา อันนี้เปิดไม่ได้ เอาครับเอาครับสู้ยังสู้ครับยังไม่ยอม
อันตราย
ไม่ใช่พี่มวยต่อยแล้ว
เร็วครับเร็วครับเวลาเดินเร็วครับ เอาให้สะใจคุณดูเลยครับ เอาที่เหมือนเรามาอยากชกครับ ออกมาได้แล้วออกมาแล้วรัวๆหน่อยรัวๆหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
เลยออกเลยจะหมดเวลาแล้วเร็ว
ขอหน่อย ดีทีนานไม่ได้ครับเวลามันน้อยครับ มา จับไป จับไปชกเอาจับไป เอาหนักหนักหนัก ไม่ถึงนาทีครับ รัวหน่อยครับรัวหน่อย รัวหน่อยสู้หน่อยดิ สู้หน่อย ยังสู้นะครับยังสู้ครับยังเหลือเวลาครับ ออกมานะครับออกมาหน่อย ขอเสียงตบมือนักกีฬาด้วยนะครับ ถึงจะไม่มันเท่าไหร่แต่ก็สู้ด้วยใจ